ขายดิบขายดีเลยท่อ PVC นี่นะครับ ขายดีมากนะครับ ใครที่เปิดร้านขายพวกเนี้ย ขายดีจริงๆนะ มันต้องใช้มันจำเป็นกับชีวิตประจำวันมากนะครับ อันนี้รถเสียตินครับ ไม่รู้ขนมาทำอะไรนะ นี่หน้างานนะครับหน้างานเท ปากบ่อครับ นี่ครับอันนี้ทีมงานตัดอ้อยครับ กินหมู คลิปนี้พูดเรื่องอะไรดีเนาะเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องการรับงานดีกว่า การรับงานปากบ่อประมาณนี้นะควร รับราคาเท่าไหร่ เอาแบบนี้ดีกว่าเผื่อ บางคนอยากรู้นะว่าควรรับเท่าไหร่ดีนะครับ ที่ ตัวเองอยู่ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกงานทอยแล้วกันนะ ระยะประมาณ ถึงไหม200 เมตรนี่ ผมให้200 เมตรไป อาจจะไม่ถึงครับอาจจะประมาณ150 เมตร นะครับอันนี้สมมติว่าผมเป็นเท่าแก่แมคโครนะ สมมติว่าผมเป็นเท่าแก่แมคโครนะครับผมมาดูงานนะครับ เจ้าของที่ก็พาผมมาดูงานแหละ เนี่ยขุดจากตรงนั้นอ่ะมาเทตรงเนี้ย เท่าไหร่ปรับเนี่ยดันด้วยนะ ก็ คำนวณดูก็ เอาอย่างนี้คำนวณง่ายๆนะ ระยะนี้เอารถดำก่อนแล้วกันนะรถดำวิ่ง50ก็เหลือน้อยครับ ผมให้60 บาทแล้วกันนะ ผมให้รถดำ60 บาทวิ่งเนี่ยจากตรงนั้น มาตรงนี้ผมให้รถดำ60 บาทนะ ใช้รถดำก็ประมาณสัก3 คันไป3 คัน 2 คันแมคโครอาจจะรอ นะครับแต่ว่า2 คันรถดำก็ได้ เที่ยวเยอะนะ60ไป50ผมว่ามันตึงๆนะ น้ำมันแพง นะ เป็นเท่าไหร่แล้ว60เนาะ ส่วนแมคโครเอา แมคโครค่าตักนี่ ผมเอา90 บาทไป แมคโครผมเอา90ไป90แล้วนะ นี่มาแล้วคันนี้ แมคโคร80ก็ ทำได้ครับ80 บาทก็ตักได้นะ แต่บางเดี๋ยวนี้ทีมงานบางทีมงานเขาก็เอา100แล้วนะครับ100 บาท แต่นี้ถ้าเป็นผมเอาแค่เอา90 บาท90กับ40เท่าไหร่130แหละ อันนี้สมมติว่าผมเป็นเถ้าแก่นะ แต่คนอื่นจะรับยังไงผมไม่รู้นะ เป็น130นี่ สมมติว่าไม่มีนายหน้าแล้วกันไม่มีนายหน้ามาดูงานเอง ไม่มีนายหน้าอ่ะ ไม่ต้องมีหรอกนายหน้าหางานเองเพราะว่าเขาติดต่อไปเอง103แล้ว ใช่ไหม รถไถนี่เอาไปเลย กองละ40 บาท เนี่ย เท่าไหร่ละ107แต่ผมแนะนำ ให้ รับไปเลยครับ200ครับ เผื่อต่อนะครับเผื่อเจ้าของที่ต่อ นะครับ บอกไปเลย200 บาท200ครับ เจ้าของที่อาจจะเอ้า ต่อหน่อยลดหน่อยไปวิ่งแค่นี้เองนะ ก็ลงเหลือสัก180ไป180นี่ประมาณนี้แหละ <laughs> บางทีมงานรับแค่130 บาทเอง ใช้รถบริษัทล้วนๆนะครับไม่รับรถร่วม130 บาทเขาก็ทำได้นะครับ เลย อ่ะ แต่โอ้โห110 บาทจะได้อะไร นะครับ น้ำมันแพงด้วย ก็คือ รับให้เจ้าของที่ ไม่แพงเกินนะครับ เราอยู่ได้นะครับเขาอยู่ได้ ก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับ เจ้าของที่บางทีเขาก็คำนวณมาแล้วเขาก็คำนวณเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่ก็แพงครับ บางพื้นที่ก็ถูก มันจะตายตัวไม่ได้นะครับอาชีพนี้ธุรกิจนี้นะครับ บางพื้นที่ก็200กว่าก็มีครับ อันนี้ก็กองละ40 บาทก็ดันได้ครับ30 บาทก็ดันได้ ฝุ่นตลบ โอ้ แรงแรงแรง อย่างโซนนี้นะ เขาจะแบ่งล็อกไว้ทำนาด้วยแล้วก็ปลูกอ้อยนะครับ ล็อกทำนาก็ ทำไว้กินนะครับ ส่วนอ้อยก็ปลูกขาย200 เที่ยวแล้วตอนนี้โอ้200 เที่ยวโอ้กินหมูเลยแมคโครกินหมูเลย มา นี่หารับงานปากบ่อสบายเลยครับ รถดำ2 คัน3 คัน แจ๋วเลย แต่มันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะงานแบบนี้ครับไม่ได้หาง่ายๆนะครับ โอ้ราดเลยว่ะ โอ้ดูไอ้รถดำราด ไม่ไอ้รถไถจะได้ไม่ต้องแบบ ดันยากครับเอ้ย มันต้องแบบนี้ รถไถจะได้ดันสบายๆมันต้องราดอย่างนี้แหละ โอ้แล้วเขาไม่ตัดอ้อยบ่ เขาไม่ตัดอ้อยบ่ ฮะ ติดคิว โอ้นี่แหละ ติดคิวก็ตัดไม่ได้นะครับต้องรอนะครับ มา ผมถาม พวกที่เขาต่อคอกวิ่งอ้อยนะ อย่างพวกเนี้ยพวกรถดำแบบนี้แหละ เขาว่าวันหนึ่งก็ วันละ เที่ยวสองเที่ยวนะครับ ใส่ประมาณ14 ตันครับ ถึง15 ตัน นะครับตันละ 100ครับ ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ มันวิ่งแค่เที่ยวสองเที่ยวรถไม่ค่อยช้ำหรอก อันนี้วิ่งทั้งวันช้ำนะครับ พักก่อนพักก่อน ซ่อมอะไรมั่งวันนั้นนะอันนี้
อันนี้ยังเลย
ยัง
ยังไม่ได้ซ่อมเลย
ยังไม่ได้ซ่อม
ครับ
แล้ววันนั้นที่ถอดล่ะ
อยู่น่าจะอยู่บ้าน ไอ้ที่ถอดนั้นถอด เฟืองมันออก
ถอดเฟืองออก
ครับ
แล้วยังไงต่อ ใช้ได้เลย
ก็ใช้แบบนี้เพลาเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อวิ่งเพลาเดียว
ครับ
วิ่งเพลาหลังเพลาเดียวจบเลย แต่ดันดินแบบนี้มันได้อยู่
ครับ
โอ้ ว่าจะรอดูเขาตัดอ้อยเขาไม่ตัดแล้วมั้ง นี่ อู้ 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 เปรตเลยนั่นนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายกับรถเสียนิดละกันนะครับ แจ๋วเลยราดแบบนี้ ดันสบายดันง่ายครับ